สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจลูกพีช Channel นะคะ ตอนนี้พี่อยู่ที่แม่น้ำสาละวินค่ะ นี่นะคะก็คือแม่น้ำสาละวินนะคะ ที่อยู่ติดกับชายแดนไทยพม่านะคะ ก็คือมีรัฐกะเหรี่ยงด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ที่ท่าเรือท่าเรือคือสวยมากแล้วก็ยังเก่าแก่อยู่เลยนะคะ อ่านั่งเรือไปก็จะเป็นท่าตะฝั่งนะคะท่าฝั่งก็อยู่ตรงนู้นฝั่งนู้น เป็นร้านค้าด้วยอ่ะหรือเปล่าไม่รู้นะคะไปดูกันดีกว่า อ๋อนี่คือแบบฝั่งที่แบบมีเรือนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้า เราไปซื้อของกันไหมเราไปดูซิว่าของขายที่นี่จะมีอะไรบ้างนะคะ ร้านค้าก็เก่ามากเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะซื้อของกันค่ะ <laughs> อ๋อก็เหมือนแบบเป็นของขายเหมือนกับข้างบนนะคะ แต่เราอยากจะถามสอบถามชาวบ้านดู มาขายซื้อของดู นี่เขาขนสินค้าไปที่ไหนไม่รู้นะคะ ขนข้าวหรือเปล่านี่ขายยังไงคะ ห้าบาท ห้าบาทเอาหนูเอาสองถุงค่ะ ที่ที่นี่เป็นไอ้ท่าเรือไปไหนคะ ที่นี่เขาไปไหนกันคะ
ปลาทัดฝากันจ้าปลาซุมือกันจ้า
ไปท่าตะฝั่งกับสบเมยและอันนี้เขาขนไปไหนคะพี่
ปลาทัดฝา
ไปท่าตะฝั่งท่าตะฝั่งนี่เป็น เผ่าอะไรคะ
เตะบาล
ฮะ
เตะบาล
เป็นกะเหรี่ยงหรือเปล่าพี่พี่ก็เป็นกะเหรี่ยงใช่ไหมคะกะเหรี่ยงโปหรือว่ากะเหรี่ยงสกอคะ
เลียสกอ
กะเหรี่ยงสกอออมนี้เลยอะ
ต่อเลย
อ๋อแต่ออลีนะใช่นะคะเป็นกะ <laughs> โอมุชเปอร์นะ
อม
ในมีเดลอ
นักคุโม
นักคูมูค่ะพี่เขาชื่อนักคูมูนะคะ วัตถุโอ้
ฮะ
น้ำมีไหมคะมีน้ำไหมมีนะ เข้าไปดูข้างบนได้ไหมพี่ไปเราไปดูร้านค้าข้างบนกันนะคะข้างบนนะคะโอ้
มามาก็มาไว้เลย บาเชดิเชพวเน่บาเชนพวมีนอกกันเนาะ
ดูร้านค้าข้างบน ร้านค้าเขาสะอาดสะอ้านแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ
ว่าบาเชดิเชพวมาเลย
อ๋อนี่น้ำพริก
มาตอนนี้ เธอวันนี้เจ๊เนี่ยป่วยเนี่ย
มาดิ
อะไรนอนบุบละ
机会我回了，记住了，
ชมันซิงกิวิเนี่ยกิวิเนี่ยบ้า
นี่เขาเคี้ยวหมากด้วยที่นี่เคี้ยวหมากทุกคนอะไรเยอะ
给你吧。
จิบะ
สิบบาทอ๋อ <laughs> โอ้ถ้าสมมติว่าเราจะนั่งเรือใกล้ๆนี้ไปได้ไหมพี่หรือว่าต้องไปท่าตาฝั่งอย่างเดียว อ๋อไปได้ใช่ไหมถ้าอยากนั่งรถเรือเล่นได้ไหมคะ เขาคิดยังไงคะ
ကိုချုံမနေ
是摩托。
စီစီလွဲ
สี่ร้อยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูทางฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งเรือกันไปแต่เราจะไม่ไปถึงท่าตาฝั่งเราจะไปแค่ตรงช่วงๆฝั่งนี้เองนะคะ
လွဲ က
มาเยอะ
ให้คุณตาเขาพาไปเนาะ
มาน้องย่อย่อ มามาก็เยอะ
เรือนี่เหรอคะ ผมไม่ใช่เรือ
มาเลยเคลียร์เลยเนี่ยเคลียร์น้องเนี่ยเลยเนี่ย เออ เจียพูหรอ
นี่เหมือนเป็นเรือขนสินค้าของเขาด้วยเนาะ
你把给他修到皮了，就过来皮，
เอ้เป็นน้ำมันหรือเปล่า
敲了那不管，敲了那，มาน้องบัวบัวเอาไปดูได้เขาเจียพูหรอเดี๋ยว
กลัว ไทยพม่าใช่ไหม อ๋อ ดิเอ่อชายแดนไทยพม่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบกะเหรี่ยงหมดเลย น่าจะอยู่ทางฝั่งนู้นเลยอ่ะ พี่เขาบอกว่าเป็นโขดหินขึ้นเนี่ยโขดหินเนี่ยพี่ไปดูในรีวิวมาเป็นโขดหิน โดยสวัสดิภาพนะคะ คุณแฟนคะรู้สึกไงบ้างคะ
เสียว
<laughs> อันนี้คือเรานั่งดูบรรยากาศรอบๆแบบพี่เขาใจดีมากเลยก็พาเราวนอุ้ย <laughs> พาเราวนนะคะ พี่ฟัง พี่คะ ขึ้นมาถึงบนฝั่งแล้วนะคะ รู้สึกไงบ้างคะ
ยังกลัวไม่หายเลยอ่ะ คลื่นแรงมากอ่ะ
<laughs> ใช่คลื่นแรงมากแล้วก็บวกกับสภาพอากาศเนาะ ฝนมันตกอะนะคะ แต่ว่าถ้าใครมาก็สามารถมาเที่ยวช่วงหน้าร้อนก็ได้นะคะ นี่เขาไปแล้ว ซิ่งมากเลยอ่ะ ใช่ ดูดูดูโหซิ่งมาก คุณตาเขาไม่กลัวเลยเนาะ เขานั่งเขานั่งบ่อยเขานั่งตลอด
เดี๋ยวมาอีกรอบค่อยไปฝั่งนู้น
ใช่ใช่เดี๋ยวรอบหน้าจะพาแฟนนั่งไปร่องนู้น
รอบหน้าค่อยไปรัดกะเหรี่ยงเนาะ
ค่ะ อยากไปไหมคะ
ไป
เห็นแต่คนกะเหรี่ยงทุกวันเบื่อยังอ่ะ
ไม่เบื่อ
โอเคค่ะไปไปข้างบน ก่อนที่จะเดินเที่ยวนะคะ เราก็มาแวะกินข้าวกันก่อนที่ร้านข้าวนะคะ นี่นี่คือฝั่งข้างๆ น่าจะเป็นแม่น้ำสาละวินนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวพี่สั่งข้าวกินก่อนนะคะ นี่นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเขาอยู่ที่อ่าบ้านแม่สามแลบด้วยนะคะ คือเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงนั่นเอง หมายถึงว่าอยู่ใกล้ๆกับรัฐกะเหรี่ยงเนาะ โหดูแม่น้ำเขาสิ กว้างมากเลยนะคะถึงตรงนู้นเลย แล้วเดี๋ยวพี่จะพาพี่นะคะ เดินชมแถวนี้นะคะ ว่าที่เนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง คือดูดูแล้วก็น่าจะแบบ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่เนาะ แล้วก็มีกะเหรี่ยงเยอะมากนะคะ คนกะเหรี่ยงเยอะมาก ไปถึงสุดตรงนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมหมู่บ้านนะ ไปเลยเหรอ ส่วนบริเวณข้างบนนะคะ ก็จะเป็นร้านค้าเนี่ยเขาจะเปิดเป็นร้านเป็นร้านเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ คือร้านนี้ขายอะไร ที่นี่ขายอะไรคะ
มาก
มากเขาขายเป็นคำเหรอคะพี่
ว่า
คำเท่าไหร่คะถ้าอย่างนี้
สองบาท
คำละสองบาท อันนี้กินได้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมพี่ค่ะ เอาคำนี้ค่ะ อันนี้ใช่ไหมอ๋อนี่สองบาทเหรอคะ
สิบบาท
สี่บาท
สิบบาท
สิบบาท อ๋ออันละสิบบาท พี่เคี้ยวไหมคะ ไม่เคี้ยวเหรอคะ คนขายไม่เคี้ยว อันนี้คือที่นี่นี่เขาเป็นกะเหรี่ยงเหรอคะพี่ เป็นกะเหรี่ยงหมดเลย แล้วเขากินยังไงอะ เคี้ยวเลยเหรออันนี้คือเขาเอาเคี้ยวแล้วก็เคี้ยวสดๆเลยใช่ไหมพี่
แกะ
สีชมพูนี่คืออะไรคะ
มะพร้าวแก้ว
มะพร้าวแก้ว อ๋อค่ะ เคี้ยว อันนี้ปกตินี่เขาจะซื้อเคี้ยวแล้วก็เดินไปอะไรเงี้ยเหรอพี่ มะพร้าวแก้ว อันนี้คือคำหนึ่งเหรอคะ คำหนึ่ง อืม แข็งแข็ง คือก็จะเป็นแบบชาวบ้านเขาเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราดู เนี่ยค่ะ ก็คือโซนข้างบนนะคะ อื้อหือ เผ็ดมาก วันนี้เราแต่งตัวเราต้องเคี้ยวหมากนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือเป็นแม่น้ำสาละวินนะคะ ที่พี่อยากจะให้ชม อ่า เป็นหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยงด้วยนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลย ค่ะที่นี่ก็คือแม่น้ำสาละวินนะคะ สุดเขตแดนไทยเมียนมานั่นเองนะคะ ก็จะมีรัฐกะเหรี่ยงด้วยนะคะ นี่ที่วิถีชีวิตเขาก็จะเป็นแบบนี้คือเมื่อกี้ไปนั่งเรือมาก็รู้สึกว่าตื่นเต้นดีนะ ตอนไปไม่เท่าไหร่ตอนกลับนี่คลื่นมันแบบ <laughs> เรือก็โขลงเคลงนิดหน่อยนะคะ ใครอยากมานั่งเรือที่นี่ก็มาได้ที่แม่น้ำสาละวิน สามารถนั่งไปที่สามารถนั่งไปที่ท่าตะฝั่งก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปที่อำเภอสบเมยก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมเขาก็จะแบบเป็นเรือขนสินค้าอะไรเงี้ย ไปตลอด คือที่นี่วิถีชีวิตมันแบบดั้งเดิมจริงๆอ่ะ ยังมีอ่าผู้คนแล้วก็บ้านคนของชาวกะเหรี่ยงค่ะ คิดดูออกเลยว่าเป็นคนกะเหรี่ยงเพราะว่าบ้านเขาแบบเป็นทรงนี้หมดเลยนะ แล้วก็เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรตามริมแม่น้ำด้วยนะคะ อ่ะโอเคนะคะ คลิปนี้นะใครชอบการท่องเที่ยวแบบว่าตื่นเต้นแบบพีชนะคะ ก็สามารถมาได้ที่แม่น้ำสาละวินอำเภอสบเมยนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ